สวัสดีครับทุกคนเจอกันทุกวันกับช่อง Dream Service วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาแก้ไข รถเวฟ 110i นะฮะเบรกหลังค้างเวลาเราเหยียบเบรกแล้วปั๊บเบรกมันติดนะเบรกหลังติด เดี๋ยวมาดูกัน วิธีการแก้ไขของทาง Dream Service จะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวจะถอดน็อตเบอร์ 17 นะฮะน็อตล็อกล้อก็เปลี่ยนมาใช้เบอร์ 17 แล้วนะฮะตัวเดิมเบอร์ 19หัวน็อตมันเสียนะฮะก็เลยเปลี่ยนมาใช้เบอร์ 17 ขันน็อตออกมา แล้วก็จะถอดแกนล้อออกนะฮะในระหว่างก่อนที่จะถอดก็จะใช้แปรงลวดเนี่ยขัดทำความสะอาดนะเป็นแปรงลวดทองเหลืองนะฮะเป็นแปรงอ่อนขัดทำความสะอาดตามพวกหัวน็อต ตาม ขัดพอระดับหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็จะไขน็อตเบอร์ 10 ออก เป็นน็อตยึดมือลิงนะภาษาที่เขาเรียกเนาะ ถ้าภาษา part อะไหล่ของทางศูนย์เขาจะเรียกว่าขาเบรกหลังนะฮะถอดน็อตเบอร์ 10 ออก ใช้ตัว T เบอร์ 10 แล้วก็ประแจแหวนเป็นแหวนข้างนะฮะเบอร์ 10 ขันออกมา หลังจากนั้น ก็จะเอา ตัว ตั้งเบรกนะน็อตปรับตั้งเบรกเนี่ยคลายน็อตปรับตั้งเบรกออก หลังจากนั้นก็จะเอาขาเบรกเอาแกนล้อออกก่อนนะฮะเราจะถอดล้อออกปั๊บ <coughs> แล้วก็ทำความสะอาดผ้าเบรกเลยก่อนที่จะถอดออกนะใช้แปรงลวดถู ใช้แปรงลวดขัดนะฮะ แล้วก็ขัด ฝา ดำเบรกด้วยนะครับ ขัดทำความสะอาดออก แล้วก็จะเอาแกนลูกเบี้ยวออกลูกเบี้ยวเบรกออก เอาแกนลูกเบี้ยวมาขัดทำความสะอาดโดยใช้ เราจะใช้สว่านหรือว่าเป็นแท่นเจาะเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะฮะหาแปรงลวดเอามาขันใส่แล้วก็เอามาเปิดและขัดทำความสะอาดให้มันสะอาดเลย ต่อมาก็จะฉีดน้ำยาหล่อลื่นเข้าไปที่รูของเพลาลูกเบี้ยวนะลูกเบี้ยวเบรก แล้วก็หมุนหมุนเพื่อที่จะเช็คนะครับให้มันลื่นๆนะนี่ฮะมันต้องลื่นแบบนี้นะครับ ต้องลื่นแบบนี้หลังจากที่เราเอาไปขัดแล้วก็ใส่น้ำยาเข้าไปแล้วนะฮะ หลังจากนั้นก็ฉีดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป่าทำความสะอาด เป่าทำความสะอาดออกปั๊บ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  ตัวแผ่นชี้ระดับความสึกหรอของผ้าเบรกนะก็ต้องเอาแปรงลวดขัดออกด้วยนะขัดออกด้วย นะฮะขัดให้มันสะอาดเลยนะครับเวลาประกอบเข้ามันจะได้ไม่ติด ขาเบรกขาเบรกหลังก็ขัดทำความสะอาดเหมือนกันนะครับโดยใช้แปรงลวด เป็น ลวดทองเหลืองแปรงอ่อนนะฮะต่อมาถึงขั้นตอนการประกอบ ก่อนที่จะประกอบก็ใช้ลมเป่าทำความสะอาด ตรงรูเสียก่อนนะฮะ จระบีนะครับแนะนำต้องเป็นจระบีสำหรับงานบริการระบบเบรกเท่านั้นนะครับมีหลายยี่ห้อเข้าไปหาซื้อเอาไปหาซื้อเอา ไปเช็คดูในอินเทอร์เน็ตนะฮะแอปต่างๆมีขายนะครับราคาไม่แรงนะ ต้องใช้จระบีให้ถูกประเภทนะครับถ้าเอาจระบีลูกปืนล้อมาใส่เนี่ย ใช้ไปแป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวมันก็เป็นคราบสกปรกแล้วก็มันจะติดอีกเพราะฉะนั้นต้องเอาจระบี <coughs> สำหรับงานระบบเบรก มาใส่ มันถึงจะมีคุณภาพนะครับ หลังจากที่เราทาจระบีเสร็จนะทาจระบีเสร็จแล้วปั๊บ ก็จะใส่ แผ่นชี้ระดับการสึกหรอของผ้าเบรกเข้าไป มันจะมี mark ของมันอยู่นะไอตัวแผ่นเนี่ยมันจะมี mark แบบว่า มันเป็นร่องใหญ่ของมันอยู่เป็นร่องใหญ่ของมันเราก็ใส่ตามร่องนั่นแหละใส่ตามร่อง หลังจากนั้นก็จะมาใส่ผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกใส่ครับเข้าไปตัวผ้าเบรกมันเหลืออยู่นะฮะก็จะใช้อันเดิมก่อนนะ การสึกหรอก็มีการสึกหรอไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับแต่มันยังเหลือพอใช้ได้อยู่ก็จะใช้อันเดิมไปก่อน เพื่อความประหยัดนะครับ หลังจากที่เราใส่ผ้าเบรกเข้าไปนะฮะก่อนที่จะประกอบล้อกลับเข้าไปต้องทำการ ขัดนะฮะขัดไอตัวดำเบรกเนี่ยโดยใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบๆเลยนะฮะ เอาหยาบเท่าที่ท่านจะหาหยาบได้นะ เบอร์100ก็ได้นะครับเอามาขัดทำความสะอาดแล้วก็เอาแปรงลวดขัดตรงขี้ดินที่มันติดกับขอบเนี่ยออกนะฮะ หลังจากที่เราเป่าทำความสะอาดเสร็จก็จะประกอบล้อกลับเข้าไป สืบ ใส่ตัวยางกันกระแทกเข้าไปนะฮะยางตัวนี้สำคัญนะครับ ถ้าไม่ใส่นะรถจะมีการกระชากนะเวลาเราขี่เวลาเราออกตัว ถ้ามันขาดมันมีอะไรขายนะฮะมีอะไรขายหาเปลี่ยนได้ เอาแกนล้อใส่ขึ้นไปนะครับแกนล้อก่อนที่จะประกอบก็ต้องดูด้วยว่าถ้าหากมันสกปรกต้องเอาไปขัดนะครับต้องเอาไปขัดเลย ขัดให้มันสะอาดนะแล้วก็ชโลมน้ำมันหรือเอาจระบีเบรกเนี่ยทานิดๆหน่อยๆก็ได้นะเพื่อให้มันลื่นเวลาเราจะถอดล้อครั้งต่อไปมันจะได้ถอดออกง่ายๆนะ ขัดตามพวกรูนงรูน็อตด้วยนะฮะ เพิ่มเอาลมเป่านิดหน่อย หลังจากนั้น เราจะมาประกอบ ในชิ้นส่วนนะของขาเบรกไอตัวขาเบรกนี้โดยปกติแล้วนะครับโดยปกติแล้ว เราจะไม่ได้เอา ถอยหลังออกมาเยอะนะ ถ้าหากผ้าเบรกมันยังไม่สึกหรือเราเปลี่ยนผ้าเบรกเข้าไปใหม่นะครับเราก็จะตั้ง ให้มันลงกว่านี้ เนี่ย ก็คือ เอาง่ายๆก็คือเรียกตั้งถอยหลังและ ตั้งไปข้างหน้านะอันนี้ผมจะตั้ง ให้มันถอยหลังมาเยอะๆหน่อยเพราะว่าไอตัวผ้าเบรกของเราอันเดิมเนี่ย มันสึกแล้วนะครับตัวผ้าเบรกอันเดิมมันสึกแล้ว เพราะฉะนั้นก็ให้ตั้งถอยหลังออกมาเผื่อที่ อะไรทำไมถึงตั้งถอยหลังออกมาก็เพราะว่า มันจะทำให้เราเนี่ย เวลาเราขันน็อตปรับตั้งระดับเบรกเข้าไปแล้วมันจะทำให้มีช่วงที่มันสามารถ ปรับตั้ง น็อตระดับเบรกได้พอดีนะครับแล้วก็เผื่ออนาคตเราขี่ไปผ้าเบรกมันสึก เราก็จะมีช่องเกลียวที่สามารถขันเข้าไปได้อีกนะฮะ การปรับตั้งก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าผ้าเบรกมันยังใหม่อยู่เนี่ย เราก็จะไม่ได้ตั้งถอยหลังออกมาเยอะขนาดนี้นะครับก็จะตั้งเข้าไป ด้านหน้าแทนนะฮะนี่ฮะ อันนี้เอาแบบบ้านๆเลยนะบ้านๆเลย ถ้าผ้าเบรกมันสึกเยอะเกินไปนะครับสึกเยอะเกินไปถ้าหากเราตั้งถอยหลังเยอะเกินไปเวลาเบรกทำงานเนี่ย มันจะทำให้ลูกเบี้ยว หมุน จนจะกลับหลังนะครับก็คือ ลูกเบี้ยวหมุนจนจะสุดนะมันจะทำให้ผ้าเบรกมันค้างนะ ต้องเอาดูความเหมาะสมของผ้าเบรกด้วย ในกรณีที่เราจะตั้งขาไอ้นี้นะฮะขาเบรกเนี่ย เดี๋ยวจะประกอบนะฮะน็อตปรับตั้งกลับคืนไป เป็นน็อตเบอร์14นะครับ ไอ้น็อตล็อกเบอร์10เนี่ยก็ยึดให้แน่นเอาพอให้ตึงๆพอนะไม่ต้องตึงแบบ หูหลับตับไหมอ่ะ ท่านผู้ชมสามารถทำเองได้เลยนะดูแล้ว ก็สามารถทำเองได้ ใช้ไขควงมาขัด เพื่อที่จะให้มันหมุนง่ายๆนะครับ ประกอบหางปลากลับเข้าไปนะหรือเป็นตัวตั้ง ความตึงของโซ่ประกอบน็อตกลับเข้าไปหลังจากนั้นก็จะ อัดน็อตนะอัดน็อต ผมจะใช้บล็อกลมนะครับในการยิงเพื่อย่นระยะเวลา ย่นระยะเวลาบางคนว่าเฮ้ยใส่บล็อกลมเข้าไปแล้วนะครับ ยิงแน่นเกินไปหรือเปล่านะ ยิงแน่นเกินไปหรือเปล่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราจะรู้นะเราทำบ่อยๆเนี่ยเรายิงเข้าไปเราจะรู้เลยว่ามันแน่นขนาดไหนนะครับ แน่นแบบไม่ใช่ว่าแน่นจนเอาประแจขันออกไม่ได้นะฮะประแจทั่วไปขันออกไม่ได้นะก็คือขันยิงเปิดเปิดเข้าไป แล้วเราสามารถ เอาประแจเนี่ย ขันได้นะ ทางร้านทำบ่อยก็จะรู้นะว่ามันตึง แน่นแค่ไหนเนาะ อันนี้เห็นไหมผมทำให้ดูเนี่ยไอตัว เวลาเราตั้งขาเบรกเนี่ยนะฮะเนี่ย ถ้าหากตั้ง ถอยหลังเยอะเกินไปมันก็ขันไม่ได้นะครับขันไม่ได้ ถ้าหากตั้งไปด้านหน้าเยอะเกินไปก็จะทำให้ ตัว เวลาเราขันน็อตปรับตั้งมันสุดมันสุด ก็ทำให้เบรกไม่อยู่ต้องเอาตั้งอยู่ที่ระดับพอดีนะระดับพอดีแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปแล้วก็ลองโยกดูก็ได้นะโยกดูก็ได้ เนี่ยฮะ อันนี้ผมตั้งพอดีแล้วก็จะใส่เข้าไป ปั๊บปั๊บปั๊บ เรียบร้อย บล็อกยิงเลยนะฮะบล็อกยิงพอประมาณนะครับไม่ต้องเอาอัดแน่นนะ ทำบ่อยๆเดี๋ยวรู้เองว่าเรายิงแน่นยิงเบาแค่ไหน เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับงานบริการระบบเบรก รถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i เรียบร้อย หลังจากที่ เรา ทำเสร็จก็เอาขาตั้งลงแล้วก็มายันเบรกดูนะเหยียบเบรกดู ถ้าหากมัน เบรกมันยังลึกอยู่ก็ให้ตั้งเข้าไปใหม่